อ่า
ทุติยัมปิ
ทุติยมปินะโอเคนะติดยังเลย ติดแล้วมั้ง
นี่ของปีเก่า
ใช่ครับ
ยากมาก
ปีข้อสอบสมัยก่อนนี้ก็จะค่อนข้างซับซ้อนโอเคติดละมาครับ ขอต่อความเคารพพระเถระเถระทุกท่านนะครับขอโอกาสครับ ก็เรามาต่อกันนะครับที่ EP ที่ 4 นะครับ เราก็จะมาเพิ่มทักษะในเรื่องของ การ สัมพันธ์คาถาครับ หลายครั้งเนี่ยเราก็จะมีความกังวลกับการสัมพันธ์พระคาถานะ เพราะว่าอาจจะได้ยินได้ฟังว่ามันยากนู่นนี่นั่น <laughs> ลองกลับมามองว่าความเป็นจริงแล้วคาถาหรือพระคาถาเนี่ยก็สร้างมาจากเรื่องของประโยคเหมือนเดิม คือต้องมีคำนามคำกริยาแล้วก็นิบาตศัพท์ถูกไหมครับ ดังนั้นเราก็มีหน้าที่คือต้องแยกพวกนี้ให้ได้ก่อน เดี๋ยวจะมาโฟกัสที่ตัวคาถากันก่อนครับ ซึ่งแบบฝึกในวันนี้ก็เป็นข้อสอบในปี 52 เนาะเรื่องเดิมครับอปุตตกะเศรษฐีนั่นแหละครับ เราก็เป็นช่วงท้ายเรื่องที่จะเข้าสู่ คาถาพระคาถาที่พระพุทธเจ้าทรงตรัสนะครับ ซึ่งสิ่งตรงนี้จะอยู่ในพระไตรปิฎกนะครับนี่ในพระไตรปิฎก ส่วนที่เหลือที่แปลมันไม่ใช่เลย เป็นคัมภีร์ชั้นรองเรียกว่าอรรถกถา นะงั้นตรงนี้จะถ้าไปเปิดพระไตรปิฎกเล่มที่ 5 เล่มที่ 25 ก็เจอแค่นี้แหละ แค่นี้อยู่ในพระไตรปิฎกสำหรับเรื่องนี้นะฮะคราวนี้เรามาดูกันว่า เราจะมีการกำหนดยังไงถูกป่ะเวลาที่เราจะกำหนดก็อย่างที่แจ้งทุกท่านแล้วว่าเราจะควรจะตรงดูที่ไหนครับ ดูที่ท้ายถูกไหมดูที่ท้ายก่อนนะแล้วก็ไล่ขึ้นไป เพื่อป้องกันว่าเผื่อไปเจอเลขในซ้อนจะได้แบบว่าในคาถาก็มีเลขในซ้อนนะ <laughs> จริงๆแล้วเนี่ยแต่คาถาคุยกันนะมีเลขในซ้อนคาถาคุยกันที่บอกว่ามีใครคุยกันในระหว่างทางก็เคยออกนะปีนั้นออกรอบซ่อมคาถาคุยกันซ้อนซ้อนซ้อนน่ะ แบบโอ้โหแบบหนักมากเลย แต่พวกเราไม่ต้องกลัวครับเรายังไม่สอบ <laughs> มาเราลองมาดูกันครับในส่วนของ ประโยคพระคาถานี้เนาะเดี๋ยวขออนุญาตส่งในห้องก่อน มา กำหนดกันครับก็สิ่งที่เห็นก็จะมีแค่อะไรไม่คำนามก็คำกริยาหรือว่านิบาตศัพท์ถูกไหมครับอัตตนังครับ
นาม
เป็นคำนามถูกไหมคำนามวิภัตติที่
สอง
2เนาะจริงๆมันน่าจะเป็นอัตตานังถูกป่ะแต่มันเป็นอัตตานังเพราะเรื่องของคณะฉันท์ครับ เขาเลยบอกว่าขอเปลี่ยนรูปเป็นอัตตานังไม่มีปัญหาถ้าอยู่ในฉันนะ นี่ก็เป็นวิภัตติที่2นะฮะ2ต่อมาอัญเยวะ
อีวะอีวะอีวะ
ต้องรู้เลยนะว่าในพระคาถาเนี่ยส่วนใหญ่ถ้าเราเจอวะเนี่ยมันไม่ใช่เอวะนั่นเทียวหรือวะเทียวนะแต่มันคืออีวะครับ อีวะที่แปลว่าเพียงดัง
เสียงดัง
อีวะเพียงดังครับถ้าในทองนิทานจะเจอวิยะราวกะถูกไหม ในทองนิทานเนี่ยเราเจอวิยะที่แปลว่าราวกะ ราวกะอะไรสักอย่างหนึ่งแต่ขณะที่ในคาถาเนี่ยเราจะไม่เจอวิยะแล้วจะเจอเป็นอีวะที่แปลว่าเพียงดังครับ จะพบในคาถาแล้วก็เวลาไปพบเขาเนี่ยเขาจะไม่เขียนเป็นอีวะหรอกเขาจะเป็นอะไรสนธิแล้วก็ลบทิ้งเหลือแค่วอแหวน แบบนี้นะ โอเค ก็เท่ากับว่าตรงนี้มันต้องเป็นการอะไรเปรียบเทียบถูกป่ะอันเย
ของ
สระเอนะครับอัญญะอื่นสระเอนี่คือสองทั้งหลายถูกไหมครับ
ปัญญา
นะ อันเยนะฮะก็คืออัญญะอื่นเนี่ยอันนี้เราอื่นนะเป็นสองทั้งหลาย ต่อไปนะครับ หันติ
กิริยา
หันติเป็นกิริยาใช่ป่ะเป็นกิริยา อาขยานะ หันตินะเป็นอะไรฮะ ติวัตมานาถูกไหมติวัตมานานะติวัตมานานะ ขึ้นประธานเป็นหนึ่งเฉยๆใช่ป่ะแล้วก็เป็นวาจกอะไรครับ เนี่ยชื่อว่าอาขยาตบทกับตุวาจกประธานก็ต้องชื่อว่าสยกตาถูกป่ะ อันนี้ ไปต่อครับทุมเมโทครับสระโอวิภัตติที่หนึ่งเป็นประธานได้ไหม
ได้
เป็นประธานได้ไหม เป็นประธานได้ไหม ถ้าน่าจะได้หลวงพี่ดูนะมันเป็นคุณนามปะ ทูมเนี่ยปัญญาสามเงี้ยมันต้องขยายปุคคลถูกไหม ต้องขยายบุคคลนะพวกนี้เป็นคำคุณนามนั่นแหละวิเศษณะครับเป็นคุณสมบัตินะหลวงพี่จะต้องยกอะไรนามมาก่อน นึกไม่ออกก็บอกบุคคลนะปุคโลครับนี่ก็เป็นวิเศษณะนะ ใช่บุคคลช่วยได้นะนี่เป็นเสกตา แล้วก็โภคะตัณหายะ
อายะ
ใช่ไหมมันคือยะใช่ไหมที่คือ3 ถึง 7นั่นเองนะจากศัพท์ที่เป็นเพศหญิง นะครับ ยะเป็น3 ถึง 7
กัน
ต่อไปครับปาระคเวสิโน
สอง
เราเห็นเป็นอีโนถูกไหมฮะอีโนอีโนใช่ไหมอีโนเนี่ยเป็นได้หนึ่งทั้งหลายสองทั้งหลายใช่ไหมแล้วก็อะไร4 6 4 6แล้วก็รวมถึงอารัมภะทั้งหลายด้วยนะเป็นอยู่5หน้าที่นะอันนี้ก็แดดไปก่อนแต่แน่นอนว่าคำเนี้ยมันไม่น่าจะเป็นประธานได้เพราะมันเป็นอะไรครับ
เป็นนาม
เป็นนามกิจใช่ไหมลองนีปัจจัยอ่ะเวสีอ่ะคเวสีสระอีฮะ ต้องเป็นอะไรครับต้องเป็นวิเศษณะแน่ๆชื่อสัมพันธ์ตัวเนี้ย ถูกไหมถูกไหม ต่อมาครับเจอจะนะจะสับจะสับจะสับแล้วก็เจอโน
โนปฏิเสธ
โนเนี่ยโนตำแหน่งที่หนึ่งโนตำแหน่งที่เหนือคือโนที่แปลว่าไม่ใช่ไหมมันคือปฏิเสธนะปฏิเสธครับ แล้วก็ ภูมิเมทัง
เป็นที่สอง
อันที่สองใช่ไหมแล้วก็เป็นอะไรด้วยวิเศษณะใช่ไหมวิเศษณะของนามนามก็คือคำว่าปุคลัง โภคา
หนึ่ง
หนึ่งทั้งหลายเนาะหนึ่งทั้งหลายครับแล้วก็หานันติ
อนันติกิริยา
กริยาถูกป่ะอันนี้คืออันตินะฮะกริยา โอเค อาขยาตเนาะก็เป็นอาขยาตบทกัตตุวาโจกนะ ส่วนประธานก็คืออะไร สยกตาใช่ไหมสยกตานะ สรุปว่า เราก็ดูทีละประโยคประโยคที่หนึ่งเนี่ยเรามีหนึ่งทั้งหลายแล้วใช่ไหมมีเกียร์คุมภาคแล้ว อันนี้ก็สามารถที่จะสัมพันธ์ได้เลย ถูกป่าวว่า อะไรครับ
โภคาสย
โภคาสยกตาใน
ใน
หานันติหานันติอาขยาตบทกัตตุวาโจกอันนี้เข้าใจไหมเข้าใจเนาะนี่คือประโยคหนึ่งใช่ไหมคราวนี้ประโยคนี้มีส่วนขยายอะไรบ้างถ้าต้องการกรรมไหม ฐานะเนี่ยค่าก็ต้องค่าซึ่งถูกไหมฮะ ซึ่งเนี่ยมันคืออะไรปุคลังที่โยกมาใช่ไหมฮะ
อ๋อ
เนาะเราไปหากันคราวนี้เราสัมพันธ์ประธานกับคุมภาคไปเรียบร้อยแล้วเราก็มาสัมพันธ์บทต่อไปคือทุมเมทัง
ในวิเศษณะ
ทุมเมทังวิเศษณะของปุคลังปุคลังอาวุตกรรมะใน
นันติ
อานันติโอเคจบป.1นะครับ โอเคไหม
มันต้องเป็นอย่างนี้เอง
ใช่ คราวนี้ ลองพี่มาดูประโยคถัดมาครับดูถัดมานะจะสังเกตว่ามันมีโน โนเนี่ยมันใช้ในการปฏิเสธใครครับ
กิริยา
ปฏิเสธกริยาถูกปะแล้วมันก็จะปฏิเสธกริยาที่เพิ่งพูดถึงไปถูกไหม
ครับ
งั้นแสดงว่ามันปฏิเสธใคร
หันตติ
หะนันติถูกป่ะหลวงพี่ก็ต้องโยกคำว่าหะนันติมาหะนันติมาหะนันติประโยคเมื่อกี้ประธานคือใครครับ
โภคา
คือโภคาก็ต้องโยกโภคามาด้วยถูกป่ะ
โยก
นะมีประธานแล้วนะมีคุมภาคแล้วนะโอเคป่ะถ้าต้องการกรรมไหม
ต้องการ
ต้องการกรรมแสดงว่าต้องมีสองมีสองไหม
อี
นี่ไงไอเวซีโนเนี่ยนะมันคืออะไรวิเศษณะของสองทั้งหลายใช่ไหม สองทั้งหลายเนี่ยต้องเป็นอวุตกรรมะถูกป่ะ ฟังทันไหม พ่ออ๋อเลย <laughs> โอเคนะฮะแล้วก็โยกอะไรปุกอะไรปุคเลปุคเลสิครับปุคเลปุคเลนะเนี่ย ถูกไหมถูกไหม ต้องขยายหนึ่งสองทั้งหลายคือแล้วปุคเล ตัวนี้วิเศษณะของปุคเล
โอเค
เมื่อเราสร้างได้ครบแล้วคราวนี้เรามาสัมพันธ์กันซึ่งในประโยคนี้มีนิบาตต้นข้อความด้วยก็คือจะ เรียกว่าอะไรครับจะศัพท์
อันนี้เป็นภาพไหม
ประธานตัวเดียวกันหรือเปล่า
ตัวเดียวกันครับ
ประธานตัวเดียวกันจะที่แปลว่าแต่ว่า เวเสสะโชตกะครับ
วิเศษ
จะศัพท์วิเศษโชต
โชตะ
กะนะฮะ นะจะศัพท์วิเศษ โชตกะ
วิเศษะ
วิเศษนะโชตกะ
อืม
ใช่
โชตกะ นะจากศัพท์วิเศษโชตกะต้องสัมพันธ์ก่อนนะครับแล้วค่อยมาอะไร โภคา สยกตาในหานันติหานันติอาขยาตบทกตุวาโจ แล้วเขาบอกว่าอ๋อนี่เขาบอกโภคาสยกตาในหานันติแล้วเขาก็สัมพันธ์โนศัพท์พูดเลยโนศัพท์ปฏิเสธะในหานันติแล้วค่อยสรุปทีเดียวหานันติอาขยาตบทกัตตุวาโจอันนี้ปี52ที่ท่านเฉลยท่านเฉลย โภคาเสยกตาในหานันติแล้วก็นะสัพปฏิโนศัพท์โนศัพท์ปฏิเสธะในหานันติหานันติอาขยาตบทกัตตุวาโจโอเคทันเนาะ ต่อมานะครับตัวนี้เป็นอะไร ปาระคเวสิโน วิเศษณะของปุคเล ปุคเล อวุตกัมมะในหานันติ โอเคจบครับ พอได้อยู่เนาะ บอกแล้วคาถาเนี่ยไม่ได้ซับซ้อนนะแต่แค่ว่าต้องเข้าใจ concept ของประโยคมาก่อนตอนเรียนนิทานเนี่ย ถ้าเข้าใจปุ๊บมันจะหามาเติมครบมันก็จบ ต่อมานะเราพบว่าอะไรครับมันมีอีกอันนึงคือเจอคุมภาคตัวหนึ่งใช่ป่ะคืออะไรครับหันติ หันติเนาะเราขึ้นมาหาไปเลยนะปุคโลถูกป่ะมีนิบาตต้นข้อความเลยไหมไม่มีเลยถูกไหมครับงั้นก็สามารถสัมพันธ์เลยปุคโล สยกัตตาในหัน ในหันติ
หันติ
ปุคโลสยกตาในหันติหันติอาขยาตบทกัตตุวาโจโอเคคราวนี้เราค่อยมาสัมพันธ์บทที่เหลือละ แล้วก็โภคะตัณหายะคราวนี้ดูซิว่ามันจะเป็นด้วยไหมฆ่าด้วยตัณหาเหรอ ถูกไหมด้วยก็ไม่ได้อ่ะสามถ้าเป็นด้วยไม่ได้อะไรอีกกรณะก็คือด้วยไงไม่ได้ถูกไหมล่ะไม่ครับ ย่อมฆ่าซึ่งบุคคลเพราะตัณหาปะเพราะความอยากอะเพราะเนี่ยครับนี่คืออะไรเหตุครับเหตุ คือทางนี้ผมที่จะไปเลือกวิภัตติแล้วว่ามันมีความเป็นได้คืออะไรบ้างประธานแล้วก็ย่อมฆ่าใช่ไหมฆ่าซึ่ง ซึ่งอะไรซึ่งตน เพราะตัณหาเนี่ย นะ โอเคเนาะอันนี้อาจจะต้องแบบใช้การอะไรดูภาพรวมแล้วว่ากิริยาเนี่ยมันเรียกหาอะไรบ้างฆ่ามันต้องฆ่าซึ่งแสดงว่าเนี่ยมันมีซึ่งอวุตกรรมะแน่ถูกว่า แล้วนี้มันเป็นวิภัตติที่อะไรดีล่ะสามแปลว่าด้วยด้วยตัณหาก็ไม่เกี่ยวใช่ไหม หรือว่าสี่แก่ก็ไม่ใช่หกสามีสุทัศก็ไม่ได้ถ้าเหลืออะไรหรือเป็นเหตุผลเพราะอย่างเงี้ย เพราะตัณหาอันนี้เพราะความอยากในโภคะอันนี้เป็นเหตุเราได้โภคะตัณหายะเหตุใน
หันติ
ใช่ครับในหันตินะเหตุในหันติมันจะเข้ากับกริยา ในกิริยาในกิริยา โภคะตัณหายะเหตุในหันติเพราะว่าย่อมฆ่าเพราะอะไร โอเคครับต่อมาทุมเมโท วิเศษณะของปุคโล เอามา มาเจออันเย เพราะเราสัมพันธ์ไปเรื่อยไงตอนนี้สัมพันธ์คือเราเก็บเทียบทใช่ป่ะอันนี้ก็เหตุอันนี้ก็วิเศษณะของประธานอันนี้สัมพันธ์ไปแล้วใช่ไหมอันเยละอันเยเนี่ยเรากำลังเข้าสู่พื้นที่ของ
ว่า
ใช่เข้าสู่พื้นที่ของประโยคเปรียบเทียบถูกป่ะครับถูกไหมถูกไหมหลวงพี่ก็ต้องสร้างประโยคเปรียบเทียบขึ้นมาก่อน ถูกไหมถูกป่ะ เราดูนะว่าเลขนอกเนี่ยมันมีค่าซึ่งตน อันนี้ก็ต้องเป็นอะไรค่าซึ่งไอ้เนี่ยสักอย่างหนึ่ง ใช่มาสร้างก่อนเลยว่าต้องสร้างอะไรขึ้นมาบ้าง บอกว่าอะไรนะไอ้ตรงอีวะเนี่ยนะเราขยายความเนาะขออนุญาตนะครับแล้วก็อีวะมาวางไว้ก่อนใช่ไหมแล้วก็มีนะอันเยว่าอันเยอันเยเนี่ยก็ต้องขยายอะไรพหูพจน์แน่ๆปุคเลชอบเยี่ยมเลยครับหลวงพ่อปุคเลครับปุคเล แล้วก็ต้องมีคำว่าอะไรยืมค่ามาใช่ไหม หานนะ ฮะหันติได้ไหม ไม่ได้ถูกไหมครับหลวงพ่อต้องใส่อะไรอันตปัจจัยก่อน อันตปัจจัย แล้วเขาเปรียบเทียบกันอะไรนะ บุคคลใช่ไหม บุคคลแบบเนี้ยเปรียบเทียบกับบุคคลอีกแบบนึง ก็อะไรครับบุคโล หานันโตปุคโล ก็บุคคลแบบเนี้ย ย่อมฆ่าซึ่งตน เพียงดังอันว่าบุคคลแบบเนี้ยฆ่าซึ่งบุคคลเราอื่น โอเคปะ วิธีการคือความเดิมตอนที่แล้วนะเราจำได้ไหมในเรื่องของวิยะศัพท์อะ concept เดียวกันถูกปะ วิยะมันจะเปรียบเทียบใช่ป่ะเวลาจะเปรียบเทียบถ้าเปรียบเทียบประธานกับประธานก็จะมีอะไรมีประธานแล้วต้องมีอาการกริยาใช่ไหมแต่ต้องใส่เป็นอันตมานะวิภัตติที่หนึ่งถูกไหมครับ เรามั่นใจได้ไงเป็นอย่างนั้นเพราะหลวงพี่สังเกตดูว่าที่ในอีวะเนี่ยมันมีแต่วิภัตติที่สองทั้งหลาย มันคือบทอะไรบทกรรม ถูกป่ะข้างนอกมันก็มีบทกรรมถูกไหมแสดงว่ามันต้องโยกอะไรธาตุตัวเดียวกันนี่แหละมาใส่ โอเคป่ะ อันเยขยายปุคเลและปุคเลก็เป็นกรรมของหานันโตหานันโตเป็นวิเศษของปุคโลแบบนี้นะครับคราวนี้เราเขียนให้ครบก่อนแล้วเราค่อยสัมพันธ์ดีไหมมาได้เห็นชัดๆเราบอกเลยว่าเราเจออันเยอันเยก็ต้องเป็นวิเศษณะของปุคเล ปุคเล อาวุตตกรรมะในหานันโต หานันโต อ๋อแล้วมันเป็นบุคโลคนเดิมด้วยมันเป็นอุปมาวิเศษณะขอโทษ เพราะว่าเรายกคำปุคโลมาก็ไม่จำเป็นเพราะอะไรครับประธานคือปุคโลอยู่แล้ว มันเลยจะเป็นได้แค่อะไรอุปมาวิเศษณะตรงนี้แหละอุปมาวิเศษณะขออนุญาตนะครับ ใช่เราไม่ได้โยกประธานมาใหม่ ใช้คำบุคคลเหมือนเดิม หานันโตอุปมาวิเศษณะของปุคโลนะของปุคโลปุคโลเลยตัวนี้ประธานนะ แล้วก็อิวาสาอุปมาโชตกะ ใช่ วิธีการดูเนาะเมื่อกี้พอดีเราบอกว่าเราโยกหานันโตมาแล้วแต่เป็นไงครับอ๋อไอตัวปุคโลที่โยกมามันคืออะไร คือคำเดียวกันกับประธานเราเลย มันเป็นแค่อะไรครับอุปมาวิเศษณะนะตอนนี้ อันเยวิเศษณะของปุคเลปุคเลอาวุตกมะในหานันโต หานันโต อุปมาวิเศษณะของอุปุคโล
อุปมา คาโล
โอเคป่ะแล้วก็มาที่ตัวนิบาตศัพท์เนาะ วิยะ
ปิยะ
อีวะเนาะอีวะอีวะอีวะศัพท์อีวะศัพท์
อีวะ อีวะ อุปมาโชตกะ
อุปมาโชตกาเข้ากับ
เข้ากับ
อะไรครับ
หานันโต
ทั้งหมดนี้เลยครับ
อ๋อ
อันเยปุคเลหานันโต โอเคไหม อีวะศัพท์อุปมาโชตกาเข้ากับที่มันควบทั้งหมดอ่ะอันเยปุคเลหานันโต
อัญเยคาเล หานันโต
จึงบอกให้หลวงพี่เขียนให้มันครบก่อนไง มันจะได้ว่าเขียนเราตอนนี้มันก็จะจบเลย ก็ที่จนถึงตอนนี้เข้าใจไหม เข้าใจอยู่นะ คราวนี้มาต่อที่อะไรครับอัตตนัง
ตานัง
อัตตนังอาวุตตกัมมะใน
อุปมาใน หันติ
หันติแล้วก็อีติศัพท์ละ อีติศัพท์ตรงนี้ที่เปิดมามันเปิดมาจากอะไรครับ
คาถา
ตัดแล้วซึ่งคาถานี้ ถามว่าอิติขยายใคร
คาถา
ขยายพระคาถาใช่ไหมครับเพราะเนี่ยคาถาว่าอะไรไง อิติเนี่ยกำลังขยายคำนามอิติก็เรียกว่าอะไรสรูปะใช่ไหม
สรูปะ
อิติสัพสรูปะใน
รูปะใน
อิมังคาถัง
หัง ติคาถัง
นะอิมังคาถัง
อิ
เนาะเพราะเธอทั้งก้อนใช่ไหมคาถานี้ไม่ใช่แค่คาถาเดียว อิติสัพสรูปะในอิมังคาถัง
สรูปะในอิมัง คาถัง
ครับผม อ๋อตอนนี้เรามาโฟกัสที่ตรงพระคาถาก่อนเนาะเพราะถือว่าคาถาเนี่ยจริงๆอ่ะถ้าถามว่าซับซ้อนไหมผมว่าซับซ้อนน้อยกว่าของนิทานนะที่เป็นเลขในซ้อน จริงๆแล้วอ่ะเพราะว่าประโยคของคาถามันถูกจำกัดด้วยพื้นที่ของการเรียงคำนึกออกปะแต่ว่าคำที่มาอยู่ในนี้มันมีไม่มาก มันต้องมีกิริยาภูมิมากมันต้องมีประธานแล้วก็ส่วนใหญ่นิดหน่อย ผมเลยชอบทำสัมพันธ์คาถามากกว่าท้องนิทานอีก ถ้าออกคาถาผมก็จะชอบเพราะว่าอะไรมันไม่ซับซ้อนเพราะเราก็จะจับ concept ได้ว่าพระพุทธเจ้าเวลาตัดวาจกไม่ตัดเยอะด้วยจะตัดกับตัววาจกซะส่วนใหญ่ อาจจะเป็นกรรมวาจกบ้างที่แบบว่าบางอย่างที่ต้องการเน้นในการผลการกระทำอย่างเงี้ย สังเกตไหมนี่มีเกิดอะไรทั้งนั้นเลย กระตุวาจกหมดเลย3ปอถูกป่ะ และสิ่งที่ควรต้องรู้ในวันนี้คือถ้าเราเจอวะที่อยู่ในพระคาถาให้นึกถึงอีวะไว้ด้วย เจอบ่อยมาก นะครับแบบนี้นะที่ควรจะได้เนาะ อีวะ ได้ไหมได้ไหม เราเปิดมาแล้วก็เรียนพระคาถาเลยนะในวันที่2เป็นไงบ้างแซ่บไหม <laughs> จริงๆมันก็เป็นภูมิที่ควรจะต้องเรียนได้แล้วนะครับได้ว่าอะไรเราเริ่มตกผลึกในโครงสร้างธรรมศาสตร์มาอยู่แล้วดังนั้นเนี่ย ยังบอกแล้วว่ามันต้องเรียนไปข้างหน้านะครับมันจะไม่มีความสมบูรณ์แบบในการเรียนภาษาแต่เพียงแต่ว่าเราจะค่อยๆประกอบกันจนมันสมบูรณ์แบบในวันนั้นนั่นแหละครับที่เราเติบโต โอเค ในส่วนของตรงนี้ก็น่าจะประมาณนี้เดี๋ยวหลวงพี่ถ้าพรุ่งนี้เช้าเนี่ยให้ลองฝึกก็คือฝึกทบทวนตรงนี้เนาะ โอเคป่ะแล้วก็ฝึกสัมพันธ์ตรงราชาตรงเนี้ยเป็นต้นมาจะได้เบาๆหน่อย <laughs> ว่าภูเขาวนค่อนข้างที่จะต้องมีอะไรทักษะในชื่อสัมพันธ์ก็ต้องคล่องมาจะได้แบบคุยกันรู้เรื่องเอาเขียนตรงนี้ก่อนเนาะตรงนี้นะครับสำหรับใครที่เตรียมสอบในรอบซ่อมเนี่ยหลวงพี่อาจจะไปดูแก้อ่านต่อไปเลยก็ได้เผื่อว่าได้ทบทวนภูมิคาถาแก้อ่านไปด้วยนะสำหรับใครสอบวิชาสัมพันธ์นะครับ โอเค ก็น่าจะประมาณนี้มีคำถามอะไรเพิ่มเติมไหม
อาจารย์อธิบายไอ้ตรงนี้ไอ้
ตรงไหนเอ่ย
กับ Grammer ข้างบนไอ้พวกยังโขโสน
อันไหน อะไรนะยังอยากรู้อีก
โอ้ย
พรุ่งนี้
อ้าว
ใจเย็นใจเย็น
อาจารย์ยังไม่ได้พักผ่อน โอเคครับ
ก็คือว่าเป็นอะไรมันเป็นโครงสร้างประโยคครับมันต้องเปิดเข้าไป เนี่ยต้องไปเรียนเรื่องกำหนดประโยคไงเดี๋ยวได้มาสอนเรื่องของลักษณะของอะไรอะเตนะอุตังเนี่ยครับก็มีการเปิดเข้าไปอะไรต่อไป เดี๋ยวค่อยแบบไปดูโอเคไหม
ยะตะ
คืออย่าเพิ่งไปปรุงแต่งเพราะอะไรเพราะเรายังไม่มีชุดความคิดเลยพอเราเริ่มแบบว่าเอ๊ะอยากจะรู้อ่ะมันบางทีอ่ะ มันก็ดีอยู่เพียงแต่ว่าไปทำในส่วนที่ให้ฝึกอ่ะให้มันคล่องแคล่วก่อนเพราะว่าเราคุยเรื่องของพื้นได้หลวงพี่จะเป็นไงไปต่อยอดได้โอเคเนาะ ดีดีครับคำถามดีอยู่ไม่ใช่ไม่ดี <laughs> แต่ว่าเดี๋ยวเก็บไว้ก่อนนะครับ โอเคป่างั้นก็ประมาณนี้ได้พักผ่อนกันนะฮะวันนี้ก็โมทนาทุกท่านครับสาธุนะ แต่ใครที่ปท3เตรียมซ่อมเดี๋ยวต้องไปทำนะเนี่ย <laughs> สนุกแน่เดี๋ยวเราได้สวดมนต์ด้วยกันก่อนนะครับ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวาพุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิสวากขาโตภะคะวตาธัมโมธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ กราบนมัสการพระอาจารย์หลวงพ่อ
อาจาริยัง
ครับสาธุครับเดี๋ยวผมถวายเฉลยนะครับผมพิมพ์ให้ก่อน